ในนามของคณะกรรมการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบปีที่ 119 และผู้เข้ารับรางวัลทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 1 เป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีประกาศเกียรติคุณบุคคล โครงการ และนวัตกรรมดีเด่นกรมชลประทานในวันนี้ การมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณในวันนี้ จัดขึ้นเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแก่ผู้เข้ารับการผู้ที่ได้รับรางวัล การพัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา โครงการชลประทาน และฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาประจำปีพุทธศักราช 2564
100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒ
ท่านผู้บริหารสำนักงานชลประทานที่ 1ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพรักครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีประกาศเกียรติคุณบุคคล โครงการ และนวัตกรรมดีเด่นกรมชลประทานในวันนี้ ผมขอแสดงความยินดี กับท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ รวมถึงข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ที่ได้รับรางวัลในวันนี้
ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน